บ่ถึงจักมา
มากราบสบายดีเด้อสบายดีทุกทุกท่านเนาะสบายดีเช้าวันจันทร์นะมื้อนี้ก็เป็นเช้าที่แบบว่า สดใสแล้วก็อากาศเย็นแฮงเนาะพี่น้องเนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวานใจ Channel สาวลาวนำเด้อพี่น้องเด้อกะ กะเมื่อวานก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะก็บ่ได้มาลงคลิปฮานอยให้นะก็ พอดีไป ธุระ <laughs> ติดธุระเนาะก็บ่ได้เอาลงให้แต่ก็ สิให้แนวทางทางไลน์กลุ่มเนาะเมื่อวานก็ขอโทษขออภัยกับพี่น้องเด้อเนาะท่านที่ อันนั้นเนาะก็ ก็มื้อนี้เรา มาเอาโชคเอาลาภกับหวานใจเด้อมื้อนี้นะมื้อนี้ก็สิบ่สิบ่ให้คาดจากคลิปดอก <laughs> มื้อนี้มีทั้งฮานอยแล้วก็ลาวแล้วก็ นิเคอิหุ้นธรรมดาเนาะ ก็ เมื่อวานก็จะมีแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแต่ว่าหุ้นหุ้นพิเศษเนาะเป็นแบบหุ้น วี ไอ พี แล้วก็ ก็มื้อนี้ก็มาเอาโชคเอาลาภกับหวานใจเด้อพี่น้องเด้อก็เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชครับทรัพย์นำหวานใจแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องนำเด้อ ก็มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้เนาะหวานใจให้วิ่งลูดหนึ่งเด้อนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดหนึ่งเนาะแต่ว่าของอาจารย์เพิ่นให้วิ่งลูดหกเด้อพี่น้องเด้อ หวานใจให้วิ่งลูดหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เดี๋ยวหวานใจทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อ นิเคอิหุ้นมื้อนี้ หวานใจให้วิ่งลูดหนึ่งเนาะแต่ว่าของอาจารย์เพิ่นให้วิ่งลูดหกเด้อหวานใจก็สิเอามาลงให้ในคลิปเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ สิได้แบบว่า ท่านไหนที่บ่ได้เข้าไปเบิ่งละไลฟ์สดอาจารย์นะก็ เอาใน
กล่องเนี่ยละเลยกล่อง
คลิปของหวานใจก็ได้เด้อก็หวานใจก็เพราะว่านิเคอิหุ้นตอนเช้าเนาะ อาจารย์และน้องหวานใจก็สิสิให้คนละหางก็คือว่าเอาเอาไปวิ่งลูดได้เลยเนาะเพราะว่าบ่ได้ให้หลายหาง <laughs> คือกับฮานอยและก็ลาวเนาะ ก็ พิจารณาได้เด้อ ก็หวานใจก็ทวนตัวเลขให้อีกรอบเนาะก็มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้าเด้อเจาะหกก็มีหกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ดแล้วก็หกเก้าเด้อมื้อนี้เด้อนิเคอิหุ้นเนาะก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะท่านใดที่มักจะเล่นแบบแนวทางของนิเคอิแล้วก็หุ้นเนาะก็เอาไปเล่นได้เนาะเพราะว่า เอาไปเล่นได้ทุกหุ้นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็ คือท่านไหนที่ เข้ามาแล้วก็เนาะขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อมื้อนี้เป็นเป็นมื้อวัน เข้าเวียกเข้างานเนาะก็เมื่อวานก็มื้อพักมื้อผ่อนก็ท่านที่อันนั้นก็ได้ก็บ่ได้ <laughs> สิเล่นเนาะเพราะว่าก็มื้อนี้ก็มีทั้งหุ้นแล้วก็ฮานอยแล้วก็ลาวเนาะก็ ท่านจะ จิ้มตัวใดก็ภาวนาให้ถึกตัวที่มัน โอ้ขอให้ถึกตัวที่ เฮาได้เฮ็ดเฮาได้เจาะเอามาให้เนาะก็ขอภาวนาให้ทุกๆท่านเนาะ แบบ เข้ามาแล้วก็บ่อยากให้มีความผิดหวังออกไปก็อยากให้เฮงๆปังๆ เงินทองไหลเข้ากระเป๋าเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ ภาวนาให้นำเด้อก็ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เย็นเย็นตื่นเช้ามาก็บ่อยากออกจากที่นอนเลย <laughs> ก็ บางมื้อก็ เนาะหวานใจก็ เอาลงคลิปให้ช้าก็เพราะว่าหวานใจก็มาตื่นมาก็ มีเวียกหลายอันหลายแนวเนาะเพื่อสิ ได้มาอัดคลิปให้ก็อีกอย่างก็หวานหวานใจก็เวลาโหลดคลิปเนาะพี่น้องเนาะก็สัญญาณ Wi-Fi นะอากาศแบบว่าอากาศลมมันแรงเนาะก็ เฮาเฮาโหลดแบบว่ามันต้องใช้อันอันนั้นเด้เพราะว่าหวานใจก็ใช้ Wi-Fi เนาะทีนี้ลมมันแบบพัดแรงก็บ่ค่อยสิ Wi-Fi ก็บ่ค่อยไวหั้นน่ะเวลาเราโหลดก็โดนโดนบางเทื่อก็ หวานใจก็อัดคลิปแล้วแต่โดนแต่ว่าเพื่อสิท่าให้มันคลิปมันโหลดแล้วเนาะก็ต้องใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อที่ลงคลิปให้ช้านะก็ ก็เฮาบ่ทันรอบนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะถ้าถ้าถ้าหวานใจเอาลงแล้วแต่แต่บ่ทันรอบที่พี่น้องสิเล่นเนาะก็ ก็บ่เป็นหยังก็ เล่นรอบต่อไปได้เนาะเพราะว่ามื้อนี้สิปังหมดมื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็น นิเคอิหุ้นบ่หรือว่าฮานอยแล้วที่รวมไปถึงลาวเนาะมื้อนี้เนาะก็ หวานใจก็ พยายามพยายามแบบเฮ็ดสุดความสามารถของหวานใจแบบสิเฮ็ดให้เต็มที่เนาะก็ ขอมื้อนี้ก็สิขอ ให้ ทุกทุกคนทุกทุกท่านเนาะได้ไปแตกถึงหวยลาวเลยมื้อนี้นะหวานใจก็ตั้งใจไว้แล้วก็ <laughs> มื้อนี้ก็คือว่าสิบ่ได้ไปใส่ก็ <laughs> สิ สิเฮ็ดกับตัวเลขเนาะเพื่อสิได้แต่แต่ละรอบแต่ละ อัน หวยเนาะพี่น้องเนาะก็ ขอกำลังใจกับพี่กับน้องเลยเด้อกำลังใจของหวานใจก็คือว่า ให้มา กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้น้องเนาะค่ะ อันนั้นก็คือกำลังใจนะก็ หวานใจก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดตัวเลขแนวทางออกมาให้ดีให้กับพี่กับน้องได้รับโชครับลาภเนาะค่ะ อยากให้ได้ ค่ากับข้าวเล็กๆน้อยๆเนาะกับค่าน้ำค่า อันใช้จ่ายแบบว่า เบาบางแบบว่าเนาะท่านที่ว่า เข้ามาเอาแล้ว เข้ามาเอาแนวทางกับหวานใจแล้วก็บ่อยากให้มีความผิดหวังออกไปนะก็ ขอหวานใจก็ภาวนาเด้อภาวนาเนาะเวลาให้แนวทางแล้วหวานใจก็ภาวนา ให้ให้ ท่านที่เข้ามาเนาะแบบบ่อยากให้มีความผิดหวังออกไปนะก็อยากให้เฮงๆปังๆทุกทุกท่านเนาะก็ อันนี้ก็คือว่าต่างคนต่างให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบใจเด้อทุกกำลังใจเนาะที่กดไลค์กดติดตามให้หวานใจเด้อพี่น้องเด้อก็ หวานใจก็เป็นช่องใหม่เนาะก็ ฝากฝากช่องน้องใหม่เนาะก็หวานใจก็หากะ เปิดช่องประมาณได้ได้เดือนเนาะได้เดือนปลายน้อยๆเนาะกับพี่น้องเนาะก็ เพราะว่าท่านใดที่ ได้เข้ามาแล้วก็ขอภาวนาให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเนาะเพราะว่าที่ กับพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดเพื่อพี่เพื่อน้องก็ หวานใจก็คอยให้กำลังใจคอยลุ้นแนวทางคอยลุ้นตัวเลขนะที่หวานใจได้เฮ็ดออกมานะก็ภาวนาเด้อ กับอาจารย์เนาะก็ตั้งใจเนาะเมื่อวานก็ได้มีโอกาสก็ เพิ่นก็ว่าอยากไป ช่วยเหลือ คุณยายคุณยายแบบว่า คุณยายน่าสงสารเนาะแบบว่าเขามีลูกสาวแต่ว่าลูกสาวก็แบบว่าเสียชีวิตก่อนเนาะกับ กับอันผัวเพิ่นเนาะก็ อาจารย์เพิ่นก็ว่าอยากไปทำบุญ อยากไปช่วยเหลือคุณยายก็ อันนี้ก็หวานใจก็ขอขอบใจเด้อพี่น้องทุกท่านที่ ที่ร่วมทำบุญกับอาจารย์นะก็ขอให้บุญกุศลนั้นแบบว่ากลับไปหาตัวพี่น้องด้วยเด้อที่เนาะที่ ร่วมเฮ็ดบุญกับอาจารย์นะที่ว่า โอนมาเฮ็ดบุญกับอาจารย์เด้อพี่น้องก็ขอให้บุญนั้นกลับไปหาตัวท่านนำเด้อก็ขอบใจเนาะ ทุกกำลังใจที่คอยให้กำลังใจอาจารย์และก็หวานใจเนาะก็ ส่วนเรื่องแนวทางก็ ถ้ามีเข้าแน่หลุดแน่ก็ขอกำลังใจกับพี่กับน้องเนาะก็ คนที่เราให้ก็ให้แนวทางนะก็บ่อยากให้มันผิดพลาดทุกรอบทุกหวยนั่นแหละเนาะแต่ว่ามันก็บางครั้งมันก็มีหลุดมีเข้านำแน่เลขเนาะก็บ่แม่นว่า สิเข้าตลอดก็ <laughs> ก็ถือว่าส่ำนี้ก็ถือว่า อันนั้นแหละแต่ว่าอยากให้ทุกทุกคนก็ เล่นแบบมีสติเนาะเพราะว่าเราก็ให้เป็นเพียงแนวทาง ท่านใดที่บ่มักก็ก็บ่เป็นหยังเนาะอันนี้ก็ ท่านใดที่ว่ามักก็ก็ถือว่าเอาไปพิจารณาแล้วก็ขอให้มีสติในการ เอาไปเนาะเอาไปเล่นก็ ฝากได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ท้ายนี้ก็ ขอขอบใจทุกทุกกำลังใจเด้อก็ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องแหน่เด้อเพราะว่าเนาะโอ้ยเพื่อสิได้ <laughs> อันหวานใจก็สิอดทนสู้แหล้วเนาะเพื่อ อาจารย์เพิ่นก็ให้กำลังใจตลอดก็ ก็ขอบใจเพิ่นเนาะที่ว่าบางเทื่อหวานใจก็มีความท้อมีหยังก็บ่อยากแบบสิเอาอัน อันนั้นนะอาจารย์เพิ่นก็โทรมาแล้วก็ให้กำลังใจแบบว่าเราต้องอดทนเนาะก็ ก็บางครั้งนะ ถ้าคนคือแบบว่า เข้าใจได้เลยว่าเวลาที่เราเอาแนวทางให้เนาะเวลาที่ตัวเลขบ่เข้ามา ก็แบบ บางเทื่อก็ เขาเอิ้นจั่งใดก็ <laughs> บ่มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ตัวเลขเข้านี่นะตัวเองตัวเองบ่ได้เล่นนะตัวเองบ่ได้เอาไปเล่นไปแทงก็มีกำลังใจได้มีกำลังใจว่ามีความสุขในการที่ได้เฮ็ดตัวเลขได้คิดไล่ได้อันให้แนวทางเนาะก็มีความสุขเลยเนาะ ถึงแม้ตัวเองสิบ่ได้เล่นเนาะพี่น้องเนาะก็ อยากให้พี่ให้น้องได้รับโชคลาภ ได้มีแบบว่ามีค่ากับข้าวมีค่าปลาทูเนาะก็บ่เป็นหยังก็ขอให้พี่น้องได้หวานใจกับอาจารย์ก็แบบมีความสุขหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ให้กำลังใจเด้อหมดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังกำลังใจทุกๆท่านนะเนาะ ก็หวานใจกับอาจารย์ก็ขอกำลังใจกับทุกๆท่านเช่นกัน <laughs> กำลังใจก็คือเข้ามากดไลค์กดติดตามแล้วก็มีหยังก็เข้ามาคอมเมนต์โอ้ลมกับหวานใจได้เด้อพี่น้องเด้อก็สุดท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกับนิเคอิหุ้นเด้อ